สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ <laughs> มื้อนี้ยายลินมาแบบว่าเบิดสภาพพี่น้องยายลินสิมาเก็บ บักพริก ไปกินกับส้มปลา กินกับแนวแซ่บพี่น้องจ๋า ชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะ อันบักพริกปลูกไว้นี่ยายลินก็กินแหละพี่น้อง หน่วยอ่อนมันก็บ่เผ็ดปานใดพี่น้องจ๋า <laughs> สภาพยายลินบ่ค่อยโอเคปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ ชีวิตของสาวอีสาน คนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะยายลินก็ขอเป็นกำลังใจให้ลูกอีสานหรือว่าผู้ใดที่บ่ได้เป็นคนอีสาน อ่าที่สู้ชีวิตก็ขอให้ พบพ้อสิ่งดีๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อค่ะ มีอิหยังก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันมาอยู่ต่างประเทศ เฮ้ยสะออนพี่น้อง มาอยู่ต่างประเทศหาอยากหากิน เออ อันใดดีเราก็เก็บไว้ อันใดบ่ดีเราก็ทิ้งไปเนาะค่ะเนาะชีวิตมันสั้น เออจักสิมาซังมากินแหนงแคงใจอิหยังกัน อยู่บ่ฮอดร้อยปีก็ตายแล้วพี่น้องเอ้ย แนวใดแซ่บแนวใดดีก็ หามาต้อนมาฝากกันเนาะค่ะเนาะคันบ่ happy ซึ่งกันและกันแล้วบ่ฮักซึ่งกันและกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแม่นบ่พี่น้องว่า เอาเก็บบักพริกไปเว้าไปเรื่อยๆบาดนี่ไปพี่น้องไปเบิ่งแนวกินยายลินเนาะค่ะเนาะ เบี้ยผักกาดน้อยใกล้สิได้กินอีกแล้วพี่น้องจ๋า หมาแมวก็จัง กวนอีหลีเด้มาเคลียร์มาขวดของยายลิน มาแล้วพี่น้องแนวกินยายลิน นี่แหละค่ะ อาหารอีสานบ้านๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนไกลบ้านหลายๆผู้หลายๆคนก็สิอยากกินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ บักพริกสดๆปลูกใหม่ๆหอมๆเก็บสดๆใหม่ๆจากต้นเนาะพี่น้องเนาะ ยายลินก็สิมีปลาส้มฟักแล้วก็อ่าปลาจ่อม ส้มไข่ปลาเฮ็ดแบบอีสานบ้านๆเฮาบ่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายลินก็นำมาฝากมาตอนหลายเติบ หวังว่าพี่น้องสิอ่า enjoy กับการรับชมคลิปวิดีโอนี่ของยายลินเด้อค่ะเด้อเว้าไปก็ไล่แมงวันไปพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ